ความเพียรสี่ประเภท นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ปธานสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างอย่างไรเล่า สี่อย่างคือ สังวรปธาน คือเพียรระวัง ปหานปธาน คือเพียรละ ภาวนาปธาน คือเพียรบำเพ็ญ อนุรักขณาปธาน คือเพียรตามรักษาไว้ ภิกขุทั้งหลาย สังวรปธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าสังวรปธาน ภิกขุทั้งหลาย ปหานปธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อจะละอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าปหานปธาน ภิกขุทั้งหลาย ภาวนาปธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าภาวนาปธาน ภิกขุทั้งหลาย อนุรักขณาปธานเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้น ย่อมพยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อความตั้งอยู่ ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบ แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอนุรักขณาปธาน ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลปธานสี่อย่าง